ละมุดเป็นผลไม้ที่ ปลูกอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้องการน้ำมากแต่ก็ถือว่าทนแล้งนะ ติดผลตลอด นะ ถ้าเราดูแลรักษาดีๆนี่ ลูกแก่ก็แก่ไป ถ้าได้น้ำก็จะออกลูกต่อเหมือนตัวนี้นะ ลูกเล็กๆนี่ ก็คือเขาติดใหม่นะคะ อันนี้ เป็นลูกเล็กเนี่ย ติดใหม่ ส่วนพวกที่ติดก่อนก็เริ่มจะทยอยแก่ไปแล้วนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ย ตอนดิบๆนี่จะมีรสฝาดนะ ถ้าแก่ไม่เต็มที่นี่ ถ้าเราเอามาบ่มนี่ รสชาติก็จะไม่หวาน แล้วก็จะมีความฝาดนะ บางทีก็บ่มไม่สุกเลย ฉะนั้น ก่อนที่เราจะเอามาบ่มเนี่ย เราต้องดูดีๆว่ามันแก่หรือยังนะคะ เพราะว่าละมุดนี่ถ้าไม่แก่เอามาบ่มเนี่ย มันก็จะมีรสฝาด เหมือนที่เราซื้อมานะ บางครั้งที่เราไปซื้อที่ตลาดมา บางลูกมันก็สุกเร็ว มีรสหวาน แต่บางลูกเอาไว้มันก็ไม่สุกเลย พอเรามาบีบดูมันก็จะ เป็นขาวๆ แล้วก็มีรสฝาดฝาดฝาดมากด้วยนะ แล้วก็กินไม่ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นละมุดอ่อนนะคะ ฉะนั้นเวลาเราจะเก็บไปบ่มเราก็ต้องดูดีๆ อย่างต้นนี้ก็ปลูกนานแล้วนะคะ เนี่ยย่าปลูกมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว แต่ต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ติดลูกทุกปีนะคะ นี่มีลูกให้กินทุกปี ปีนี้ดกเป็นพิเศษนะ พวกที่ติดก่อนก็เริ่มโตแล้ว ถ้าเราให้น้ำสม่ำเสมอนี่ ลูกจะโตมากนะ เนี่ย เขาบอกว่าเป็นพันธุ์กระสวยมาเลว่างั้นนะ ตอนไปซื้อกิ่งเขาเนี่ยเขาบอกมา ย่าเองก็ไม่รู้ว่าเขามีพันธุ์อะไรกันบ้างนะคะ แต่เห็นว่าปลูกแล้วได้ผลดีนะ ก็เลยนำมาแนะนำกับคนที่ชอบ ปลูกประดับบ้านเรือนเอาไว้ก็จะได้กินนะคะ เนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ